หน้า 44 ครั้งนั้นอันว่าหญิงหมันนอกนี้เห็นแล้วซึ่งท้องของหญิงนั้นกล่าวว่าอันว่าท่านไม่บอกแล้วซึ่งความที่แห่งสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์เป็นผู้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วแก่เราเพราะเหตุอะไรดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่า อันว่าท่านนำมาแล้วซึ่งดิฉันยังสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ให้ตกไปแล้วสิ้นวาระทั้งหลายสอง อันว่าดิฉันจะบอกแก่ท่านเพื่อประโยชน์อะไรดังนี้ อาหญิงนั้นกล่าวแล้วคิดแล้วว่าอันว่าเราเป็นผู้ฉิบหายแล้วย่อมเป็นในการนี้ดังนี้ แลดูอยู่ซึ่งความพลั้งเผลอแห่งหญิงนั้น ครั้นเมื่อสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์แก่รอบแล้วได้แล้วซึ่งโอกาสประกอบแล้วซึ่งยาได้ให้แล้ว อันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ไม่อาจอยู่เพื่ออันตกไป เพราะความที่แห่งครรภ์เป็นสภาพแก่รอบแล้วนอนแล้วขวาง อันว่าเวทนากล้าแข็งเกิดขึ้นแล้ว อันว่าหญิงนั้นถึงแล้วซึ่งความสงสัยในชีวิตอันว่าหญิงนั้นตั้งไว้แล้วซึ่งความปรารถนาว่า อันว่าเราเป็นผู้อันท่านให้ฉิบหายแล้วย่อมเป็นอันว่าท่านนั้นเที่ยวนำมาแล้วซึ่งเรายังเด็กทั้งหลายสามให้ฉิบหายแล้วในการนี้ อันว่าเราจะฉิบหายแม้เองอันว่าเราเคลื่อนแล้วจากอัตภาพนี้ในการนี้เป็นนางยักษินีเป็นผู้สามารถเพื่ออันเคี้ยวกินซึ่งเด็กทั้งหลายของท่านเป็น พึงบังเกิดดังนี้ กระทำแล้วซึ่งการะเป็นนางแมวเป็นบังเกิดแล้วในเรือนนั้นนั่นเทียว อันว่าสามีจับแล้วซึ่งหญิงหมันแม้นอกนี้กล่าวแล้วว่า อันว่าการเข้าไปตัดซึ่งตระกูลของเราอันท่านกระทำแล้วดังนี้ โบยแล้วโบยแล้วด้วยดีด้วยอวัยวะทั้งหลายมีศอกและเข่าเป็นต้น อันว่าหญิงหมันนั้นกระทำแล้วซึ่งการะด้วยความเจ็บนั้นนั่นเทียวเป็นแม่ไก่เป็นบังเกิดแล้วในเรือนนั้นนั่นเทียว อันว่าแม่ไก่ตกแล้วซึ่งฟองทั้งหลายต่อการไม่นานนั้นเทียวอันว่านางแมวมาแล้วเคี้ยวกินแล้วซึ่งฟองไข่ทั้งหลายเหล่านั้น อันว่านางแมวเคี้ยวกินแล้วแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามนั้นเทียวอันว่าแม่ไก่กระทำแล้วซึ่งความปรารถนาว่า อันว่าท่านเคี้ยวกินแล้วซึ่งฟองไข่ทั้งหลายของเราสิ้นวาระทั้งหลายสามเป็นผู้ไข้เพื่ออันเคี้ยวกินแม้ซึ่งเราย่อมเป็นในการนี้ อันว่าเราเคลื่อนแล้วจากอัตภาพนี้ในการนี้พึงได้เพื่ออันเคี้ยวกินซึ่งท่านผู้เป็นไปกับด้วยบุตรดังนี้เคลื่อนแล้วจากอัตภาพนั้นเป็นแม่เสือเหลือง เป็นบังเกิดแล้ว อันว่านางแมวแม่นอกนี้เป็นแม่เนื้อเป็นบังเกิดแล้ว อันว่าแม่เสือเหลืองมาแล้วเคี้ยวกินแล้วซึ่งลูกน้อยทั้งหลายสิ้นวาระทั้งหลายสามในการแห่งแม่เนื้อนั้นคลอดแล้วและคลอดแล้ว อันว่าแม่เนื้อกระทำแล้วซึ่งความปรารถนาในการเป็นที่ตายว่า